เฮ้ยรู้สึกว่ามันจะเอาจริงนะเลยดิ รู้สึกมันจะเอาจริงนะดิ
จริงจังหน่อยจริงจังหน่อย
รู้สึกมันจะเอาจริงนะเนี่ย
เดี๋ยวเราจับตั้งก่อนจับตั้งนี้ก่อน
จริงจังหน่อย
เฮ้ยถ่ายเนี่ยนี่สอนให้รู้จักคำว่ารัก
มืออย่าสั่นดิคนสอนน่ะ
แล้ วก็เป่าแช่มานี้ก่อน
ต้องกดปะ
ไอ้ท็อปถ่ายกูหน่อย
ก็ ไม่ใช่ เดี๋ยวรอให้มันละลายก่อน
เอาเดี๋ยว
จอยใจว่าใจอะไรใช่ไหม
อาจารย์อันนี้ present ให้หน่อยอาจารย์ครับเอาเลยนะ
วันนี้ก็จะเป็นนักศึกษาชั้นปวช.2นะครับชื่ออะไรครับ
คาริสตาค่ะ
ชื่อเล่นค่ะ
มิ้นค่ะ
ชื่อน้องลิงนะครับไม่ใช่น้องอะไรเนาะน้องมิ้นน้องมิ้นนะครับน้องมิ้น
ใช่ทีนี้
อันนี้ก็เป็นรุ่นพี่สอนนะครับ
ลาก
สอนนะครับส
สอน
สอนรุ่นพี่สอนหน่อยสอนหน่อย
อนนะครับ สอนหน่อยครับ
ผมก็ไม่รู้ไง
ปกติมันสอนอย่างอื่นครับมันสอนตลอดเรือมหาอากาศกอไก่ครับผม
ใช่ไหม
สอนคำว่าอะไรครับ
ฮะ
เป่าให้ดีครับเป่าให้ดีครับ
เราค่อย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 ลากไป
ตรงๆนะครับต้องตรงๆนะครับ
มัน
น้องใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยใกล้ๆเฟรมหน่อย
เรา อย่าเพิ่งกด
เราใจเย็นอย่าเพิ่งกดดิ
ใจเย็นๆให้ ค่อยๆให้มันละลายก่อนครับ
ค่อยๆ ค่อยๆมาละลายก่อน
พูดกับน้องดีๆดิพูดกับน้องเพราะๆพูด
ใช่ไหม
ค่อยๆ
กับน้องเพราะๆหน่อย
ค่อยๆถอยมาดิถอยมาแล้วค่อยๆเป่าๆลงมาเนี่ย
อาจารย์รุ่นพี่พูดไม่เพราะเลยอาจารย์
ค่อยๆเห็นไหมมันย้ำนี่ก่อนมันจะละลายอีก
เออ
ค่อยๆเป่า
ได้แล้วน้องเอ้ยอย่างนั้นเชื่อเหมือนละตรงๆมาเลย
เอาขึ้นมาหน่อยองศาไม่ได้เนี่ย
เออชิดๆนี่หน่อย
ให้มันขึ้นมาอีกนี่มันก้มลงนะค่อยๆมาอย่างนี้เป่าเหมือนเป่าได้ผมอ่ะ
จะบอกน้องดิบอกน้องบอกน้องจับอันนี้จับเส้นให้น้องที
จับช่วยกันหน่อย
แม่ ช่วยทำมาหากินหน่อย
อาจเป็น
ใช่ไหม
เพราะเราคู่กัน อะไรครับผม
ได้อาจารย์เอางานแต่งเลยเหรออาจารย์
เฮ้ยเราอย่าเพิ่งกด
มาแซวเด็กเล่นครับ การเรียนก็คือต้องอยู่ที่เรามีความสุขในการเรียนรู้ครับใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
น้องผู้หญิงยากไหมครับฝึกเชื่อมพลาสติกยากไหม
ยาค่ะ
ยากง่ายง่าย
เฮ้ยต่อไป ถามใหม่เมื่อกี้ตัดทิ้ง
ง่าย
เมื่อกี้เชื่อมพลาสติกง่ายไหมครับ
ง่าย
ง่ายค่ะ เอาค่ะ
โอ้ เชื่อมอีกทีเชื่อมอีกทีเชื่อมอีกที
ตอบยากยากครับขายหมดเลย
ขายไม่ได้
โอ้ แบบอะไรนะแบบอะไร
อะไรนะครับ
อะไรแบบอะไรบอกดิ
ไม่ผมก็ว่าแบบมันก็เชื่อมง่ายนะแบบแม้แต่แบบคือขนาดผู้หญิงยังเชื่อมได้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
พูดใกล้ๆน้อง
น้องเขาก็เชื่อมพลาสติกเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ป่ะ โอ้ คนนี้เขินแล้วพูดเย็นปุ๊บเย็นปุ๊บ
คน อาจารย์คนเชื่อไม่เขินคนพูดอะเขิน
อันนี้ของจริงครับผม
ของจริง
ไม่อยากสอนอีกนะ
แล้วก็ อันนี้กดตรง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 
อะไรเราไม่กด
ลิ้นเป็นไรเพื่อน
หรือเป็น
อันดับถ้าเป็นลักษณะวิชาการอันดับแรกนะครับเราต้องตั้งฉากประมาณ90
เอาไป
องศานะครับแล้วก็จับให้มันตรงจะเป่าใช่ไหมครับให้เป็นลักษณะแบบนี้ครับเส้นตรงแบบนี้ครับแต่หลักการคือต้องเป่าให้มันทิศทางคือจับมันตรงก่อนแล้วก็ไล่
เป่า
เอาเถอะ
จับด้วย แล้วเป่า ลงไปข้างล่างตรงให้มัน
ต้องเอ็นนิดนึงนะ
ตรงนี้ด้วย
เราจะทางไหนทางนี้ไหมเดี๋ยวละแล้วก็ค่อยๆกดเลยใช่แล้วไปแล้วครับ
ช้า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 
ใช้มันละลายก่อน อย่าใจร้อนเนี่ยใจเย็นๆค่อยๆเป่าค่อยๆลงมา
ไง
เรามีการสายด้วยเฮ้ยไม่เริ่มไม่สายแล้วเริ่มไม่สายด้วยคือความเริ่มไม่สายเหมือนได้เป่าผมเลยเริ่มไม่สายแล้วแล้วก็คล่องในการเป่า
รูปหล่อสอนหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
ครับ
ปกติพี่หนุ่มครับมันต้องสายไหมครับผม
ได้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 
สายได้นะสายได้สายได้
สายเอว
ไม่สายแล้วนี่ครับสายได้สายได้สายได้
อ๋อ
น้องเขาทำดีแล้วนะผมไม่รู้จะสอนอะไร
เฮ้ย ทำเนียนกว่าทำของท็อปอีก
เออ
แล้วก็มาหาผมคนด้วย
สาวๆนักเรียนที่นี่สาวๆสุฝีมือดีกว่านักเรียนชาย
ครับ ใจไร้น้ำยาไม่มีน้ำปุ่นเลย
เพื่อนผมครับครู
ไม่ของจีนเลยนะ
หลุดแล้วอ่ะ
มันพูดอะไรสักอย่างนี่เพื่อน
พูดดิ
ครับดีครับ
เนี่ยอาจารย์มือแบบเริ่มนิ่งแล้วมือเริ่มนิ่งแล้ว น้องมือเริ่มนิ่งยัง นะ
มันไม่พูดแล้ว
ไม่พูดกำลังใช้สมาธิอยู่
ผมว่า
ตา
คนนี้แหละที่จะได้เชื่อมรถให้อาจารย์
อันนี้มือสั่นแล้ว อาจารย์ว่าอาจารย์เป็นอะไรไปนี่คือพวกเขาเลยนะอาจารย์
Sorry ass DJ.